สวัสดีครับพบกับสายๆของวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ ที่จริงผมเคยเปิดในคลิปดูนะครับ เรื่องการทำ มะละกอตัวผู้นะหรือมะละกอสายให้เป็นมะละกอกระเทยให้มันออกลูกนะครับ ก็ลองมาทุกอย่างนะครับ ทั้งเอาไม้ตอกลงไปที่โคนต้นเนาะ โดยเอาไม้ตอกไปที่โคนต้นเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่ว่า ก็มีอีกอันนึงอีกวิธีหนึ่งที่ผม ไป ดูใน YouTube มาแหละ นะครับ ก็เขาบอกว่ากรีดต้นแล้วก็โน้มกิ่งนะครับ เพื่อแกล้งให้ ต้นไม้เหมือนจะตายแล้วเขาจะออกลูกโดยกลไกของธรรมชาติเขาอะนะครับ ตอนนี้ผมลองมาทำมาได้อยู่ประมาณน่าจะเข้าเดือนที่สองหรือเดือนที่สามแล้วผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ต้นมะละกอที่ผมลองทำให้ต้น เพศผู้หรือมะละกอสายเนี่ยนะครับ ที่ผมทำไปแล้วนะครับ ดูว่ามันจะออกดอกติดผลให้ผมไหมเนาะประมาณสามน่าจะสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นลูกไหมหรือว่าถ้ามันไม่เป็น เดี๋ยว จะจัดการยังไงดีนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมะละกอสายที่ผมทำไว้เนาะเป็นมะละกอสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ผมปลูกไว้อยู่สามต้นนะครับ อันนี้อันนี้เป็นต้นใหญ่ใหญ่แล้วปลูกพร้อมกันนะครับ อันนี้ใหญ่แล้ว อันนี้ต้นที่สองนะครับ อันนี้ต้นที่สามแล้วก็จะมีอ่า ส้มโอพันธุ์แดงเวียดนามนะครับสองต้นนะครับอยู่นี่ อยู่ด้วยกัน นะครับ เรามาดูกันครับมะละกอสายที่ผมทำไว้ เนี่ย อ่า เนี่ยนะครับ มะละกอสายที่เราทำไว้ ที่เราดูจาก YouTube มากี่ต้นโน้มกิ่ง เรามาดูกันครับว่าผลเป็นยังไง ปรากฏว่า เป็นมะละกอสายเหมือนเดิมเลย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมแล้วนะครับ อย่างเงี้ยเนาะ ฉะนั้นก็วิธีแก้มะละกอสายที่ดีที่สุดครับ นี่เลย อีโตไมซิน ครับ อีโตไมซินครับ ก็ตัดทิ้งครับ เสียเวลา นะสำหรับคนอื่นที่ทำได้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับผมทำแล้ว มันออกมาเป็นแบบเนี้ยก็ ไม่เก็บไว้ครับ เสียเวลาตัดทิ้งเลยเนาะส่วนใบ ส่วนใบมะละกออ่าก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ตอนนี้ใบมะละกอผมก็จะ เอาไปเป็น อาหารของหอยปังนะครับ เพราะว่าหอยปังผมค่อนข้างจะชอบกินเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันครับว่า อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบมะละกอ นะครับ หอยปังเอาเลี้ยงไว้ในนี้นะ นี่นะครับ หอยปัง หอยปังชอบกินใบมะละกอมากนะครับผมเนาะสำ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเห็นแล้วว่า ผมไม่ประสบความสำเร็จในการทำต้นมะละกอให้มันจากตัวผู้หรือมะละกอสายให้เป็นมะละกอพันธุ์กระเทยนะครับ ให้มันออกลูกได้เนาะวิธีก็จัดการเรียบร้อยครับ ไม่เก็บไว้นะครับ เสียเวลานะเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมเอามาทำให้ท่านดูใหม่แล้วกันนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ